แอลดีแอล สูงทำอย่างไร ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น ออกกำลังกายและคุมอาหาร ซึ่งการคุมอาหารขอแนะนำให้เลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง ที่มีอยู่ในอาหารประเภทเนื้อแปรรูปทั้งหลาย เช่น ไส้กรอกเบคอนแฮม หรือแม้กระทั่งไส้กรอกอีสานอีกอย่างก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม รวมไปถึงอาหารฟาสต์ฟู้ดเราก็ควรเลี่ยง ส่วนอาหารที่เราควรรับประทานเพื่อช่วยลดค่า แอลดีแอล ในร่างกาย ได้แก่ถั่วต่างๆ เช่น วอลนัท อัลมอนด์ เป็นต้น หรือจะเป็นผักสดก็สามารถช่วยลดได้เช่นกัน รวมไปถึงอะโวคาโดและน้ำมันมะกอก เน้นย้ำว่าทั้งหมดที่กล่าวมาควรรับประทานแต่พอดี อย่าให้มากจนเกินไป หากเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วยังไม่สามารถลดค่า แอลดีแอล ได้ควรพบแพทย์เพื่อปรึกษาและรับยาในการรักษาต่อไป สรุป เลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง รับประทานถั่วผักสด อะโวคาโด และน้ำมันมะกอก หากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วยังไม่สามารถลดค่า แอลดีแอล ได้ ควรพบแพทย์ คำแนะนำเพิ่มเติม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ งดสูบบุหรี่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมความดันโลหิต การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ